ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อาวุธนิรันดร์สวรรค์ได้เกิดการสั่นไหว ก่อนจะปลดปล่อยคลื่นพลังอันทรงพลัง ภายใต้การควบคุมของหลินเทียนที่มีฐานการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่นิรันดร์ล้ำลึกขั้นกลาง ก่อนที่คลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้จะเข้าปกคลุมนิรันดร์สวรรค์ทั้งแปดคนของตระกูลมู่อย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังเกิดก้อง ก่อนที่อาวุธชิ้นนี้จะเกิดการสั่นไหว เพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ที่แข็งแกร่งอย่างน่าสะพรึง ฟุบ และในตอนนั้นเอง หมอกโลหิตก็ได้สาดกระจายครั้งแล้วครั้งเล่า พร้อมกับนิรันดร์สวรรค์ของตระกูลมู่ทั้งแปดคน ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ และเหลือเพียงร่างวิญญาณที่ขุ่นมัวเท่านั้น นั่นก็เป็นเพราะพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ภายใต้แรงระเบิดของหินปีศาจก่อนหน้านี้ ซึ่งทำให้กลิ่นอายชั่วร้ายนั้นกัดกร่อนพลังชีวิต และแม้แต่พลังต่อสู้ของพวกเขาก็ถูกลดทอนลงอย่างมาก บ้าเอ๋ย หนึ่งในนั้นได้แต่สั่นไหว ขณะที่เกิดความรู้สึกหวาดกลัวและโกรธในเวลาเดียวกัน ก่อนที่จิตวิญญาณของเขาจะสั่นไหว และเริ่มก่อกายหยาบขึ้นมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน ร่างวิญญาณของนิรันดร์สวรรค์อีกเจ็ดคนที่เหลือของตระกูลมู่ ก็ได้เกิดการสั่นไหว ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มก่อกายหยาบขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน น่ารำคาญ ตายไปให้หมดได้แล้ว หลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเฉยเมย ก่อนจะปรากฏเสียงก้องกังวานถูกส่งออกมา ก่อนที่วงเวทสังสารวัฏจะค่อยๆปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา พร้อมกับกลิ่นไออันน่าสะพรึงที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสรรพสิ่ง ค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมา และในชั่วพริบตานั้น ก็เกิดเสียงแปลกๆดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่วิญญาณของนิรันดร์สวรรค์ทั้งแปดคนของตระกูลมู่จะถูกบดขยี้จนแหลกเป็นเสี่ยงๆ หลังจากที่เขาสังหารทั้งแปดคนไปแล้ว สีหน้าของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ราวกับว่าเรื่องที่เขาทำนั้น มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะหันศีรษะมองออกไปทางมู่จานหยานที่กำลังหลบหนี ก่อนที่เขาจะพุ่งตามออกไป และมาปรากฏตัวอยู่ข้างๆมู่จานหยานในไม่ช้า บุ้ม เกิดเสียงระเบิดขึ้น โดยที่เขาไม่ต้องกล่าวอะไรอีก พร้อมกับหมัดจักรพรรดิโกลาหลที่ถูกส่งออกไป ซึ่งมู่จานหยานที่ได้รับการโจมตีจากอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ พร้อมกับหมัดจักรพรรดิโกลาหลของหลินเทียน มันก็ส่งผลให้ฝ่ายไม่สามารถทำอะไรได้ ขณะที่มิติโดยรอบถูกบดขยี้จนแหลกเป็นเสี่ยงๆด้วยการโจมตีอันทรงพลังในเวลานี้ หลังจากที่ถูกหมัดของหลินเทียนส่งปลิวไปไกล มู่จานหยานก็ได้ร้องตะโกนเข้าใส่หลินเทียนอีกครั้ง เจอกันครั้งหน้า ข้าจะสังหารเจ้าให้ได้ ก่อนที่อีกฝ่ายจะอาศัยโอกาสนี้พุ่งหนีออกไป ฮึม ครั้งหน้าอย่างนั้นหรือ ยังไงซะ วันนี้เจ้าต้องตายที่นี่ หลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา เพราะโดยปกติแล้ว เขาจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตาม ที่หมายจะสังหารเขาหนีรอดไปได้อย่างแน่นอน ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปตรงหน้า พร้อมกับไล่ตามมู่จานหยานออกไปอีกครั้ง เพียงชั่วพริบตา พวกเขาก็ข้ามผ่านภูเขานิรันดร์ออกไปอีกหลายสิบลูก นี่คือวันที่นิรันดร์สวรรค์ที่มีรายชื่อติดอยู่ในร้อยอันดับอมตะ จะถูกลบหายไปอีกครั้ง เสือขาวที่อยู่ด้านหลังได้กล่าวขึ้น ตามไปดู หลิงหยุนก็ได้กล่าวตอบเช่นเดียวกัน ในตอนนั้นเอง กลุ่มของพวกเขาก็เลยตามหลินเทียนออกไปในทันที หลินเทียนนั้นรวดเร็วเป็นอย่างมาก เพียงชั่วพริบตาก็สามารถไล่ตามมู่จานหยานได้อีกครั้ง ขณะที่เขายกมือขึ้น คลื่นกระบี่พร้อมกับพลังทำลายล้างที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ ก็ได้ถูกส่งทะลวงออกไป ตอนนี้เขาอยู่ในระดับนิรันดร์ล้ำลึกขั้นกลางแล้ว นั่นจึงทำให้มิติโดยรอบของดินแดนนิรันดร์แห่งนี้ ไม่นับเป็นอันใดได้เมื่ออยู่ต่อหน้าเขา ซึ่งมู่จานหยานในตอนนี้ได้เขย่าระฆังนิรันดร์สวรรค์เพื่อส่งคลื่นเสียงออกไป ปะทะเข้ากับคลื่นกระบี่ที่หลินเทียนส่งออกมา ก่อนที่เขาจะพุ่งหนีต่อไปโดยไม่หยุดพักแม้แต่น้อย พร้อมกับความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่คำรามออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ขณะที่ความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้น และยังคงไล่ตามอีกฝ่ายออกไปเช่นเดียวกัน และในชั่วพริบตา พวกเขาก็ได้ก้าวผ่านภูเขานิรันดร์ออกไปอีกหลายสิบลูก และในเวลานี้เองก็ปรากฏถนนเส้นหนึ่งขึ้นตรงหน้าของพวกเขา พร้อมกับมีผู้บ่มเพาะจำนวนมากที่กำลังสัญจรไปมา ซึ่งพวกเขาเองก็ล้วนแต่สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังผันผวนของทั้งสองที่ถูกส่งออกมา ก่อนจะมองออกไปด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง นั่น มู่จานหยาน ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะไม่ใช่งั้นหรือ นี่เขากำลังหนีอยู่อย่างนั้นหรือ ผู้บ่มเพาะโดยรอบที่เห็นเหตุการณ์นี้ ได้แต่รู้สึกประหลาดใจ นี่เขากำลังถูกล่าสังหารอยู่อย่างนั้นหรือ ชายที่อยู่ด้านหลังของเขา ทำไมหน้าตาคุ้นๆ สายตาของผู้เชี่ยวชาญบางคนในนั้น ได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่สงสัย และในวินาทีต่อมานั้นเอง หัวใจของเขาก็ได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรง น-นั่น นั่นไม่ใช่ชายที่สังหารเจียซื่อเจิ้งอย่างโหดเหี้ยมก่อนหน้านี้อย่างนั้นหรือ ข้าเคยเห็นเขาผ่านภาพจิตสัมผัสที่ถูกใช้มาก่อนหน้านี้ ใช่ เขานั่นแหละ นี่เขาที่เพิ่งสังหารเจียซื่อเจิ้ง ซึ่งมีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะเมื่อไม่นานมานี้ แต่ตอนนี้เขากำลังไล่ล่าสังหารมู่จานหยานที่มีความแข็งแกร่งกว่าเจียซื่อเจิ้ง นี่มันอะไรกัน ดูเหมือนว่าระดับของเขาจะยังไม่ถึงเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ด้วยซ้ำ แต่มู่จานหยานที่อยู่ในระดับนิรันดร์สวรรค์กำลังถูกเขาไล่ล่าอย่างนั้นหรือ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เขาทำให้มู่จานหยานได้แต่วิ่งหนีไปโดยรอบได้ยังไง นี่เขาได้ซุ่มวางขายอาคม เหมือนที่ทำกับเกียรติซื่อเจิ้งก่อนหน้านี้อย่างนั้นหรือ ไม่น่าจะใช่ และภายใต้การต่อสู้แบบตัวต่อตัว อีกฝ่ายก็ไม่น่าจะเป็นคู่มือของมู่จานหยางได้เช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้ผู้บ่มเพาะโดยรอบได้แต่ตกตะลึง ซึ่งในตอนนี้หลินเทียนยังคงไล่ตามมู่จานหยางอย่างรวดเร็ว โดยที่เขาไม่ได้สนใจผู้เชี่ยวชาญโดยรอบเลยแม้แต่น้อย เพราะเขาต้องการจะจัดการอีกฝ่ายให้เร็วที่สุด และในตอนนี้ดวงตาที่ไม่แยแสของหลินเทียนก็ได้ส่องประกายออกมา ก่อนที่เขาจะหยุดลงชั่วครู่ พร้อมกับหมุนวนเคล็ดวิชาเบญจสินีสถานฟ้า นั่นจึงทำให้ความเร็วของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ราวกับเป็นเทพสายฟ้าที่พุ่งออกไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว นั่นจึงทำให้ม่านตาของมู่จานหยานถึงกับหดตัวลง ขณะที่ทำให้อีกฝ่ายได้แต่รู้สึกตกตะลึงกับความเร็วของหลินเทียน พร้อมกับพยายามใช้ความเร็วอย่างเต็มที่ เพื่อจะพุ่งหนีห่างจากหลินเทียน วันนี้ยังไงซะ เจ้าก็หนีข้าไม่พ้น หลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา เมื่อกล่าวจบ เขาก็ได้ส่งตาประทับระดับนิรันดร์สวรรค์ที่ชิงมาจากเจียซื่อเจิง พร้อมกับส่งมันออกไป นั่นจึงทำให้มันปลดปล่อยคลื่นพลังที่แข็งแกร่งออกมา ก่อนจะม้วนตัวขึ้น กลายเป็นกรงขังรูปทรงกลมที่ปกคลุมท้องฟ้าเอาไว้ ก่อนที่คลื่นพลังนั้นจะกดทับเข้าใส่มู่จานหยาน ซึ่งนี่ก็เกิดขึ้นจากการที่เขาได้รวบรวมพลังของการบ่มเพาะในปัจจุบันของเขา เพื่อสกัดอีกฝ่ายเอาไว้ โดยอาศัยพลังของอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ เพื่อปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้อีกฝ่ายไม่มีทางที่จะหลบหนีได้อีกต่อไป เมื่อเส้นทางหลบหนีถูกตัดขาด นั่นจึงทำให้มู่จานหยานได้แต่ส่งเสียงคำรามต่ำ ก่อนจะสังเวยกฎแห่งสัจธรรมมากมายออกมา พร้อมกับระฆังที่เป็นอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ของเขา ก่อนจะใช้มันโจมตีเข้าใส่ม่านพลังผนึกที่หลินเทียนสร้างขึ้น และในชั่วพริบตานั้น ขณะที่พลังของอาวุธทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน ก็ทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกเป็นเสี่ยงๆขณะที่เสียงระเบิดถูกส่งออกมา มู่จานหยานก็ถูกส่งปลิวออกไปไกล ก่อนที่เขาจะเลือดออกมา พร้อมกับร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว ซึ่งท่าทีของหลินเทียนในตอนนี้ก็ยังคงเฉยเมย โดยที่เขาไม่เปิดโอกาสให้มู่จานหยานได้พักหายใจเลยแม้แต่น้อย ขณะที่เขาได้หมุนวนเขวิชาเป็นจักรสินีสถานฟ้า พร้อมกับหมัดจักรพรรดิโกลาหล ก่อนที่เขาจะยกหมัดนี้ขึ้น และพุ่งเข้าหาอีกฝ่ายอีกครั้ง ขณะที่มังกรและนกฟีนิกซ์ที่ถูกสร้างขึ้นจากหมัดจักรพรรดิโกลาหล ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพุ่งเข้าหาอีกฝ่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งภายใต้การโจมตีนี้มู่จานหยานไม่สามารถหลบเลี่ยงได้แม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายได้แต่รับการโจมตีนี้ไปเต็มๆ ฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปโดยรอบ ซึ่งภายใต้การโจมตีนี้ก็ทำให้อีกฝ่ายถูกส่งปลิวออกไปไกล นี่มู่จานหยานคนนั้น เขาอยู่ในระดับนิรันดร์สวรรค์ แต่ตอนนี้กลับถูกไล่ล่าโดยผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึก ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนโดยรอบที่เห็นเหตุการณ์นี้ได้แต่หัวใจสั่นไหว ซึ่งไปจีชีและคนอื่นๆ ก็ยังคงตามหลินเทียนมาอย่างเงียบๆ เพื่อเฝ้าสังเกตการต่อสู้ในครั้งนี้ ตอนนี้เจ้ามู่จานหยานนั่นคงไม่สามารถหนีได้อีกต่อไปแล้ว คงถึงเวลาของเขาแล้วล่ะ หลิงหยุนได้กล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่พยักหน้าซ้ำๆ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว มันก็ไม่มีโอกาสที่อีกฝ่ายจะหนีรอดไปจากความตายในครั้งนี้ได้เลย บุ้ม ตรงหน้าร่างของมู่จานหยานได้ถูกก่อขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะอาศัยพลังของระฆังระดับนิรันดร์สวรรค์ห่อหุ้มร่างของเขา แล้วพุ่งหนีออกไป พร้อมกับสีหน้าที่อัปลักษณ์อย่างรวดเร็ว ก่อนที่หลินเทียนจะหมุนวนแขวิชาเป็นจัดสนีสถานฟ้า พร้อมกับพูดออกมาอย่างเย็นชา และปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของอีกฝ่ายในชั่วพริบตา ข้าบอกไปแล้ว ยังไงเจ้าก็หนีไม่พ้น เขาได้กล่าวออกมาด้วยเสียงอันเย็นชา หลังจากที่เขาพูดจบ ตาประทับระดับนิรันดร์สวรรค์ก็ได้เกิดการสั่นไหวอีกครั้ง ก่อนที่มันจะสร้างม่านพลังผนึกขึ้นมาอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนี้ เจี๋ยซื่อเจิ้งที่สังเวยอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ออกมา พร้อมกับกฎแห่งสัจธรรมมากมาย ก่อนจะส่งมันโจมตีเข้าใส่ตาประทับนั่น ซึ่งมันก็ส่งผลให้ร่างของเขาถูกส่งปลิวออกไปไกล พร้อมกับร่างที่ระเบิดเป็นหมอกเลือด ซึ่งสาดกระจายออกไปยังพื้นที่โดยรอบ ซึ่งในเวลานี้ หลินเทียนก็ได้ยื่นมือขวาของเขาออกไป และคว้าจับระฆังที่เป็นอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์เอาไว้ นี่เป็นถึงอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ขั้นสูงสุด นั่นจึงทำให้เขาไม่ต้องการจะเสียมันไป และในตอนนี้เอง มู่จานหยานก็ได้ก่อกายหยาบขึ้นอีกครั้ง ขณะที่เขาได้ส่งจิตสัมผัสออกไป พร้อมกับทำให้ระฆังที่เป็นอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง เพื่อต่อต้านการกำราบของหลินเทียน ซึ่งทำให้มือขวาของหลินเทียนถึงกับเกิดความรู้สึกเจ็บปวด แต่อย่างไรก็ตาม สีหน้าของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่ตาประทับผนึกสีวิถีจะถูกปลดปล่อยออกมา และในเวลานี้ ประกายแสงสีเงินของผนึกสีวิถีก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากมือขวาของเขา นั่นจึงทำให้มู่จานหยานที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถต่อต้านได้อีก ก่อนที่หลินเทียนจะฉวยโอกาสนี้ ใช้ผนึกสีวิถีกดทับก็ใส่ระฆังระดับนิรันดร์สวรรค์นี้เอาไว้โดยตรง พร้อมกับทำลายตาประทับของมู่จานหยานที่อยู่ภายในในทันที นั่นจึงทำให้มู่จานหยานที่อยู่ไกลออกไป ได้แต่ตัวสั่นสะท้าน ก่อนที่ตาประทับภายในระฆังนั่นจะถูกลบหายไป พร้อมกับพลังสะท้อนกลับที่ถูกส่งกลับมาอย่างรุนแรง นั่นจึงทำให้เขาได้แต่กัดฟันแน่น พร้อมกับมองออกไปทางหลินเทียนอย่างเย็นชา และเลือกที่จะก้าวถอยเพื่อจะหลบหนีออกไปอีกครั้ง เพราะตอนนี้เขาไม่มีพลังพอที่จะต่อกรกับหลินเทียนได้เลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้หลินเทียนยกมือขึ้น พร้อมกับคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ที่ถูกส่งออกไป แทงทะลุหลังของมู่จานหยานในทันที ก่อนที่อีกฝ่ายจะกากเลือดออกมาจำนวนมากถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบแหลกเป็นเสี่ยงๆเขาได้ก้าวเดินออกไปหนึ่งก้าวพร้อมกับความเร็วที่เพิ่มสูงขึ้นและทันใดนั้นเขาก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของมู่จานหยานพร้อมกับตาประทับและหลักขังที่เป็นอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ที่เขาเพิ่งช่วงชิงมาได้ นี่คืออาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ขั้นสูงสุดสองชิ้นและภายใต้การควบคุมของเขาในตอนนี้พวกมันก็เป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่สว่างจ้าสองดวงซึ่งน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากซึ่งนั่นก็ทำให้มู่จันหยานสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามแห่งความตายก่อนจะส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมกับสังเวยกฎแห่งสัจธรรมมากมายออกมาในเวลานี้อย่างรวดเร็ว และมันก็เป็นเพราะสถานการณ์ในปัจจุบันของเขาย่ำแย่เป็นอย่างมากจนไม่สามารถต่อต้านกับหลินเทียนได้เลยและภายใต้แรงกดดันของอาวุธระดับนิรันดร์สวรรค์ทั้งสองชิ้นที่ถูกควบคุมโดยหลินเทียนมันจึงทำให้ร่างของเขาถูกบดขยี้และเหลือเพียงแค่ร่างวิญญาณที่อยู่ในท่าทีที่น่าเกลียดเป็นอย่างมากก่อนจะพุ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ตาย น้ำเสียงไม่แยแสพลันดังขึ้นพร้อมกับหลินเทียนที่ก้าวเดินออกไปข้างหน้าร่างวิญญาณของอีกฝ่ายในทันทีพร้อมกับยกมือขวาที่ประสานไปด้วยผนึกสีวิถีและกดทับกระแสร่างวิญญาณของมู่จานหยานในทันที บ้าเอ๋ยมู่จานหยานได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความไม่เต็มใจ และในวินาทีต่อมาร่างวิญญาณของเขาก็ได้ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นเสี่ยงก่อนที่มันจะสลายหายไป